สวัสดีครับ ครับวันนี้เรามารวมตัวกันนะครับ เพื่อที่จะไปเที่ยวครับ ซึ่งเป็นการเที่ยวจริงจังครั้งแรกนะครับ ก็คือเราจะไปที่พัทยาครับครับ แล้วก็
อันนี้ก็เป็น vlog ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็น vlog เต็มๆเลยนะครับ เกี่ยวกับพัทยาทั้งหมดนะครับ ที่เราจะไปนะครับ ไปไป
ไปกี่ไปกี่คืนไปกี่คืน
อันนี้จะไปทั้งหมดสามวันสองคืนนะครับผม
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของทริป
ใช่ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของคลิป
นี่เรามากับนักดนตรีชื่อดัง
สวัสดีครับผมเขาโลโซ แต่ไม่แต่
แตกแตกแตกนะแตก
อ๋อ ถึงจะโลโซแต่ก็ไม่ low class นะครับ
มาถึงก็ปล่อยมุกอ่ะแล้วไงต่อครับเส ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางนะครับ
แล้วแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะครับ ผมว่าเราจะถึงประมาณเที่ยงเที่ยง
เฮ้ยหันมาหันมาให้คนดูดิ นี่ครับ ดัง เท่โคตรชอบอ่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นรถเออรถตู้พาไปรีวิวรถตู้รถตู้ เซ็นเซอร์ทะเบียนไว้ตามมีรถซิ่งครับเดี๋ยวเรามาครับ ตามมาครับตามมา
พัทยาบอย
เอ้าแล้วนายเอาไหมอ่านี่ตอนนี้ครับเราก็อยู่บนรถตู้นะครับ ตอนนี้ครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะแปลงร่างจากคนธรรมดาเป็นพัทยาบอยครับ
ไอ้
ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปพัทยาครับ พอถึงแล้วเราก็จะมาดูกันว่า
มันมันแต่มันไม่เจ็บมากมันมันแค่ชาเว้ย
ที่พักเป็นยังไง อะไรเป็นยังไงไป
เฮีย เออเนี่ยเย็นเท่โคตรเท่
แต่กูหน้ามันเป็นไง
โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
วัยรุ่นวัยรุ่นอเมริกา
เฮ้ยโคตรเท่มีอะไรจะให้คนดูไหมพูดพูดกับคนดู
ไม่รู้จะให้อะไรไว้
อวยพร
ก็ให้แค่ใจก็พอครับ
โอเค สุดยอด โอเคนะครับเรามาอยู่ในช่วงการรีวิวคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณ นี่ครับรุ่นใหญ่แห่งทริปนี้ครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัว
ครับผมเป็น FORREAL ครับ
อ่ะแล้วเนี่ยครับคุณชื่ออะไรครับ
ผมภูเขา FORREAL ครับ
แล้วเนี่ยครับเนี่ยครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อ FORREAL
นี่ชื่ออะไรครับ
อะไรวะ
ชื่อชื่อชื่อ
พีท FORREAL ไง โอ้โห
โอ้โหพอแล้วพอแล้ว อ่ะหน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ชื่อบอสครับ ชื่อเรียวครับเรียวอีอี หน้าที่ไปเที่ยว
นนท์บีพีเอ็กดีครับ
แซมเชฟเชฟแซมเชฟแซม
อันนี้แนะนำตัวครบแล้วใช่ไหมโอเคครับก็เออคนสุดท้ายคนสุดท้ายไง
ลืมลืมลืม
มึงขาดได้ไงเนี่ย
อันนี้รับตำแหน่งตากล้อง FORREAL นะผมพาม
มีคอมเมนต์ไหมครับมีคอมเมนต์ไหม
เหลี่ยมจัด
อันนี้ไม่ได้เตรียมด้วยนะกูพูดจริง
เหลี่ยมจัด ก็ระหว่างทางก็จะพักกันนะแล้วเจอกันไปที่พัทยาเลย
เราเจอสิ่งของบางอย่างแล้ว เนี่ยกระเป๋าตังค์
ของ ตากล้องเรานะครับ
ส่วนกลาง ก็น้ำมันหักออกมามันเท่าไหร่
เอาร้อยเอาร้อยหารสาม
เออพูดไปแล้วดู
ห้าพันบวกห้าพันเท่าไหร่หมื่น
มึงไทยไทยเหยื่อไทยเหยื่อไทยเหยื่อไทย
นี่ไงเฮ้ยมันมีค่าประกันได้แล้ว ว้าว คนละเก้าร้อยสี่สิบ มันได้ส่วนกลางคนละสองร้อยหกสิบ ได้ส่วนกลางสองร้อยหกสิบแล้วสองร้อยหกสิบ
ตอนนี้เราอยู่ไหน
เราอยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับ
นี่ครับ
แพนไปแพนไป ไอเมมเดี๋ยว
คุณเห็นเรือนั่นไหมครับนั่นแหละครับเรือผม
นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้หัวหน้าของเราครับโชว์กายกรรมโดดลงทะเลครับโอเคลุย
โดดทะเลหรือว่าโดดลงหินไว้
นี่นี่นี่เดินลงได้ทางนี้
ว่า ฮะ อะไร
กินกินอะไรวันนี้
กิน ไม่รู้อะ
โอเคครับวันนี้เราอยู่ที่หาดจอมเทียน นั่นแหละครับวันนี้เราก็จะมา พาไป กินร้านอาหารหรูๆ แต่ไม่มีตังค์จ่ายนะครับเดี๋ยวเพื่อนผมบอกให้ก่อน ไป
อาหารมาครับเดี๋ยวมากินข้าวกันคือต้มยำทะเลนะฮะ
ไอ้นนท์เอามาเหรอ
ทำอะไร
กูรู้มึงอยากเลย
ขอตัวไปกินก่อนนะครับแล้วเจอกัน
อร่อยมากเลยครับตอนนี้
มึงไม่ได้กินเลยไหม กินอะไรโชว์
มีแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เชี่ยลูกเตลิน
ข้าวเดี๋ยวนี้ก็ก็มันมีถั่วนู้นอยู่นะ
เปรี้ยวปี๊ด
หวานไม่เปรี้ยวถูกแล้ว
ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะครับต่อไปฮะเราก็จะไปเดินเล่นทะเลนิดหน่อยนะ
แมคโครครับไปแมคโครเดี๋ยวเราจะไปซื้ออุปกรณ์เครื่องปรุงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเนี่ยจะไปพักที่วิลล่า
กันไป
ก็ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ
Hello here we go.
ก็ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมด
Is it today
เอาไปเสร็จไปดิ
we buy all of thing.
เอาไปเสร็จมาโชว์กล้องหน่อย
เฮ้ย พี่ครับใบเสร็จนะครับดูนี่ครับจับจับตาดูดีๆนี่ครับ
ว้าว ราคาทั้งหมด
ขาดแล้วขาดแล้ว
เท่าไหร่นะนี่ครับ สามพันห้าร้อยหกสิบหก บาทนี่ครับราคาทั้งหมดที่เราซื้อนะครับ
ใช่ครับ
ถึงว่าไปเสร็จยาวเฟ้อขนาดนี้
เราซื้ออะไรไปมั่งวะ
เราซื้อผักนะซื้อเนื้อนะครับซื้อ เครื่องปรุงต่างๆนะที่เราจะใช้ในการทำอาหารใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็เผื่อไปในของวันพรุ่งนี้นะ and here we go today เดี๋ยว come on come on come on
เชอรี่แปลว่าอะไรครับ
สตีเฟนเคอรีสตีเฟนเคอรี
กะหรี่ครับกะหรี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ม้วน
Italian boy Italian boy
ว้าว Yo what's up โอ้เอาไปสิกันกัน
Focus on me focus on me and this is
So this is our food for
มามา
our food yeah yeah yes come on come up mama mama
three days. Mama,
it means mother mother it mean mother
where is where is Papa? Where is Papa?
ฮะ
Where is Papa?
At home bro.
Oh, at home.
Yeah yeah yeah
Okay, next.
and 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 this is mama number two
Mama too.
Mother.
So my stepmom, stepmom.
<laughs> No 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 I am sorry.
<laughs>
And this is
ไอ้บางโทรมาทีม
taco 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 This is uh um orange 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 juice and and this is
โอ้ย
โอ้โห
no oh he he burning a chicken โอเคครับ เราเราเล่นมุกไปเยอะแล้วเนี่ย
Yeah
ของทั้งหมดก็คือซื้อมาประมาณนี้
ใช่ โดยเฉพาะน้ำจิ้มนะฮะ
ครับพี เอ็ก ดีครับ มา collab กับ FORREAL นะครับวันนี้
โคตรเยอะเลย
เว้ย
ผมเป็นสตรีมเมอร์ที่มา collab กับช่อง FORREAL นะครับ
ครับ
ใช่ครับ คนดัง ดังมาก
ดังไม่ถึงกระดังครับ ผมมาแบบ
บอกช่องทางหน่อยครับ บอกช่องทางติดต่อครับ
ทวิตทีวีครับพี เอ็ก ดีครับ
กูคุยไม่เป็นนะเว้ย
โอเคครับ
ผมจะมาผมจะมาเป็นแบบเรื่องอุปกรณ์พวกคอมตัดต่อ
ใช่ครับ
อื
อุปกรณ์ถ่ายรูป
ม
And next next
We will go to
ปูวิลล่า
พูวิลล่า
พาวิลลู
เอาเอาไทยก็ได้ เอาไทย เอาภาคไทยหน่อยภาคไทยให้ฟังหน่อย
ก็เราจะไปพูลวิลล่านะฮะ
ไปไหนครับ
พูวิลล่าครับที่พักของเราคืนนี้นะ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับผม
ฮะ พาวิลลู
พาไปลู่
พาไป เข้าลู่อะนะ
พาไปเจอตู้เหรอ
ตู้อะไรนะ
ตู้ตุ๊กแก
ตู้ป้า
ตาปู
ปูตา ผู้ทา
พาทู
ปิดกล้องใส่
พอเถอะ